มันอยู่ต้นโซโล่กลางครับเริ่มต้นที่สาย3สไลด์ถอยหลังมา12ก็ได้สไลด์ถอยหลังมาถึงช่องที่5 17 5แล้วก็บดัน แล้วก็มีการขยักดัน อย่างนั้น5 4 5มาช่อง7ดันครับ อีกหนึ่งครั้งก็ดันขยัก คลายลงมาปกตินี่มันยากตรงที่เราดัน ขึ้นไปแล้วซ้อน ประมาณนี้ครับ แล้วเข้ามาช่องที่13ของสาย2 5ดัน แล้วดันเสียงครึ่ง คลายลงมา13 15แล้วถอยมาช่องที่13 13ดันครึ่งเสียง12ก็ดัน ขึ้นมาสาย3ช่องที่12ดัน ขึ้นมาสาย4ที่12ทำออนมา14 12 10ซ้ำตัวเดิมช่อง10 12อีกทับหนึ่งครั้งสไลด์มา14ลงมาสาย3ที่12 2ครั้ง4ขึ้นมาสาย4ที่12ทำมาออนมา14ครั้ง12 10 12ซ้ำหนึ่งครั้งสไลด์มา14ลงมาสาย3ที่12ขึ้นมาสาย4ของที่14ครั้งทีนี้ลงมาสาย2ที่13เปิดออฟ มา12ครับ ขึ้นมาสาย3ที่12ขึ้นมาสาย4ของที่14ลงมาสาย2ที่15ดันเสียง คลายลงมา13 15 เปิดออฟมาที่13 12ลงมา13ลงมาสาย1ที่15แล้วขึ้นมาสาย2ที่13 12 1ตรงที่15อีกรอบนึงสาย2ที่13 12 1ที่15ชุดสุดท้าย มาสาย2ที่13 12ลงมาสาย1ที่15สไลด์มา17ตอนหลังมันที่15 นั้นถอยมาที่12 13 15ขึ้นมาสาย2ที่15 ขายลงมา13 15 13 12ถอยหลังช่องที่8ประมาณนี้ครับ